Come and get it, come and get it now. Such a big day waiting for you. If you're willing.
กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ สาม ของรายการนะคะ กับช่วงของจอดคุยค่ะ
ก็สำหรับช่วงจดคุยนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปทราบถึงความรู้ต่างๆนะฮะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับผมที่เกี่ยวกับวงการขนส่งบ้านเรานั่นเอง
ค่ะ อ่าแล้วก็อาจจะพาไปอัปเดตข่าวสารต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของวงการขนส่งด้วยนะคะ
อืม
นอกจากจะไปคุยกับบุคคลสำคัญสำคัญแล้ววันนี้ แพรก็จะพาไป รับทราบข่าวสารใหม่ๆ แล้วก็ที่น่าสนใจด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวงการขนส่งค่ะ กับการสัมมนานะคะ เรื่องมาตรฐาน Euro โฟร์มีผลกระทบต่อธุรกิจคุณอย่างไรบ้างค่ะพี่หมอคะ
ก็สำหรับ Euro โฟร์นะฮะต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยรถต่างๆนี่ก็ต้องเป็นเปลี่ยนมาเป็น Euro โฟร์หมดแล้วนะฮะอย่างเช่นรถบรรทุกตอนนี้ก็เครื่องยนต์ต่างๆก็เริ่มละมาเปลี่ยนเป็น
ค่ะ อ่า
Euro โฟร์กันนะครับผมในเรื่องของน้ำมันหล่อลื่นเขาก็ออกผลิตออกมานะฮะเพื่อรองรับแล้วก็
ค่ะ
support กับเครื่องยนต์นะฮะ
อืม
Euro โฟร์ด้วย
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะอ่ะทรัพยากรธรรมชาติก็เริ่มร่อยหรอละการที่เราเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ Euro โฟร์เนี่ยก็จะทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใช่นะฮะ
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะการสัมมนานะเรื่อง Euro โฟร์มีผลกระทบต่อธุรกิจคุณอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะมาสัมมนานะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท บี พี คาสตรอล ประเทศไทยจำกัดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปชมภาพบรรยากาศการสัมมนากันเลยแล้วกันนะคะ
ก็สวัสดีนะครับ ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ให้เกียรติบริษัท บี พี คาสตรอล ในการสัมมนาในครั้งนี้นะครับ ถ้าเราดูจากหัวข้อในวันนี้อาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับบางท่าน แต่อยากจะเรียนให้ทราบว่าตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตพวกเราในปีนี้เป็นปีแรก สิ่งที่เราจะนำเสนอให้ทุกท่านทราบ คงจะเน้นในเรื่องของผลกระทบกับธุรกิจและก็การใช้รถของทุกคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือพี่ๆทุกท่านที่ใช้รถ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถบรรทุก หรือประกอบธุรกิจใดๆก็ตาม ผมขอเริ่มต้นเลยในหัวข้อแรกก็คือมาตรฐาน Euro สี่ ตัวนี้นะครับ คำว่า Euro สี่ ตัวนี้เป็นชื่อที่อาจจะคุ้นเคยกับบางท่านที่เคยได้ยินใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเขาเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวกับข้องกับรถยนต์กับน้ำมันเชื้อเพลิง แต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในวันนี้ก็คือว่ามันเกี่ยวข้องกับน้ำมันหล่อลื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องใช้น้ำมันมาตรฐาน Euro สี่ หรือ Euro สี่ เหตุผลทุกคนทราบดี พวกท่านทราบหรือไม่ว่าปัจจุบันประเทศไทยเราเสียภาษีรถโดยใช้ ซี ซี เป็นตัวกำหนดถูกต้องไหมครับ แต่ภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า เราจะจัดเก็บภาษีโดยอ้างอิงถึงการปล่อยมลภาวะไอเสีย นั่นหมายถึงรถใหญ่ปล่อยควันพิษเยอะ เผาเชื้อเพลิงเยอะ เสียภาษีมาก แต่ถ้าเราใช้รถอีโคคาร์ขนาดเล็ก เผาน้ำมันเชื้อเพลิงน้อย คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อย เราเสียภาษีน้อยด้วย อันนั้นคือเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้รัฐบาลจึงกำหนดให้ในวันที่หนึ่งมกรานะครับ สองห้าห้าห้า ก็คือมกราที่ผ่านมา เปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงจากยูโรสามเป็นยูโรสี่เรียบร้อยแล้ว ทราบไหมปั๊มอะไรขายอยู่ครับ บางจากขายมาหนึ่งปีแล้ว เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยๆเล่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไปของมาตรฐาน Euro สี่นะครับ ทีนี้ถามว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับรถยนต์ นั่นก็คือน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ ปรับเปลี่ยนครับ เป็น Euro สี่ ถ้าเรายังไม่เข้าใจในในเรื่องของมาตรฐาน Euro สี่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์อย่างไร นั่นก็คือเราจะต้องนำเอาเชื้อเพลิง ใส่ลงไปในเครื่องยนต์ เผาไหม้เสร็จเรียบร้อย ออกมาเป็นควันไอเสีย ควันไอเสียตัวนั้นไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำให้เกิดปัญหาโลกร้อน นั่นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์น้อยครับ อันนั้นคือเป้าใหญ่ประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือเราจะไม่สร้างปัญหาให้สิ่งแวดล้อม เราไม่เกิดมลพิษ หายใจสิ่งที่เป็นมลพิษเข้าไปในร่างกายเรานะครับ ทีนี้เรามาดูว่าหน่วยงานรัฐบาลมีอยู่สองหน่วยงานเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวนี้โดยตรงเลย มีอะไรทราบไหมครับ อันแรกเลย สมอ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กำหนดอะไรดี อันนี้กำหนดมาตรฐานตัวเครื่องยนต์ เรียนทุกท่านทราบว่าตอนนี้นะครับ มาตรฐาน Euro สี่ มีผลบังคับใช้กับรถเก๋ง รถกระบะ light duty ดีเซล รถดีเซลงานเบาเรียบร้อยแล้ว สังเกตไหมว่าตอนนี้รถกระบะเมืองไทยที่ได้มาตรฐาน Euro สี่ มีอยู่สี่ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรทราบไหมครับ หนึ่ง อีซูซุ เชฟโรเลต ฟอร์ด มาสด้า และกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์จาก สาม เป็น สี่ ยูโร สาม เป็น Euro สี่ ก็คือ โตโยต้า วีโก้ โดยการปรับเปลี่ยน ตัวซอฟต์แวร์และอุปกรณ์บางตัวเพื่อให้มาตรฐานควันไอเสียผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าใครจอง โตโยต้า วีโก้ ตอนนี้นะครับ เขาจะมีบวกค่า มาตรฐาน Euro สี่ เข้าไปด้วย นิดหน่อย หลักหมื่นมั้ง เท่าที่ผมทราบนะครับ ลองไปติดตามข่าวกันดูนะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ปลายปีเราจะมีมาตรฐาน Euro สี่ ในเครื่องยนต์ดีเซลปิกอัพเพิ่มขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเป็นเหลืออีกสองแบรนด์เท่านั้นที่ไม่ได้มาตรฐานไม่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 ได้มาตรฐาน Euro สี่ มีมิตซูบิชิกับนิสสัน แต่ลองไปเช็คดูนิสสันมิตซูนิดนึงนะครับว่าปาเจโร่สปอร์ตเขาคุยว่าเขาได้มาตรฐาน Euro สี่ แล้ว แต่เท่าที่ดูควันดำก็ยังเยอะนะครับ อาจจะยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้น ตัวแดงที่ผมไฮไลท์นี่นะครับ เขาบอกว่ากฎหมายนั้นจะต้องมีผลบังคับใช้ และถ้าใครได้รับอนุญาตใบอนุญาตก่อน ยังคงสามารถใช้มาตรฐานยูโรสาม ไปจนถึง หนึ่ง มกราคม สองห้าห้าหก นั่นหมายถึง โตโยต้า นิสสัน มิตซูได้ใบอนุญาตมาก่อน เขาก็สามารถ delay ใช้ยูโรสามไปจนถึงสิ้นปีครับ แต่สี่ยี่ห้อที่กล่าวไปแล้ว เขาเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อย ถ้าพวกเราสังเกตดูนะ ขับรถตามรถสี่ยี่ห้อนี้ ควันดำออกมาน้อยมาก ผิดกับ โตโยต้าวีโก้ ถ้าสังเกตนะ ควันดำเยอะมาก อันนี้คือเหตุผลว่าเขามีการปรับเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ผลิตเครื่องยนต์ เรียนว่า รถเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ ยังไม่เกิดความชัดเจน สรุปง่ายๆรถบรรทุก ยังไม่มีมาตรฐานกำหนดตายตัวออกมานะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีรายละเอียดว่ายี่ห้อไหนที่ทำมาตรฐาน Euro สี่ขึ้นมาแล้ว รถบรรทุกนะครับ อันนี้คืออะไร เสนอเลื่อนบังคับใช้ Euro สี่ เหตุจาก เศรษฐกิจชะลอตัว ใครเสนอครับ กลุ่มโรงกลั่นน้ำมัน เป็นผู้เสนอ เขาอ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดี ปีที่แล้วน้ำท่วม ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแผนการลงทุน เขาจะต้องเพิ่มการลงทุนประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน เพื่อปรับเปลี่ยนโรงกลั่นน้ำมันให้เป็นมาตรฐาน Euro สี่ แต่ปัจจุบัน โรงกลั่นน้ำมันมีเพียงโรงเดียวในประเทศไทยที่กลั่นน้ำมันได้มาตรฐาน Euro สี่ คือไทยออยล์ และไทยออยล์เป็นผู้ supply หรือจ่ายแจกน้ำมันให้กับ บางจาก แล้วก็อีกข้ออีกยี่ห้อหนึ่งเขาทราบไหมครับอะไร พี ที ภาคใต้เชื้อเพลิง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้น้ำมันมาตรฐาน Euro สี่ ณ ปัจจุบัน เราก็ต้อง เลือกปั๊มที่ผมเรียนไปแล้ว จะได้มาตรฐาน Euro สี่ นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ปริมาณมลพิษหรือไอเสียของ Euro สี่ แบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะครับ อัน อันแรกคือเบนซิน อันที่สองคือเครื่องยนต์ดีเซล ถ้าพวกเราไล่ไล่เรียงนะครับ มาตรฐานยูโรหนึ่งถึง Euro สี่เนี่ย ระดับควันไอเสียมันจะลดน้อยลงมาเรื่อยๆ สาม แก๊สพิษสามตัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นดีเซล มันจะมีเจ้าตัว พี เอ็ม เป็นตัวกำหนดระดับควันไอเสีย ที่เป็นตัวร้ายเลย พี เอ็ม มาจากคำว่า particulate filter ไอ้ particulate matter หรือควันดำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นควันดำ เขาจะกำหนดเฉพาะในเครื่องยนต์ดีเซล สังเกตนะ พี เอ็ม จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล แต่เครื่องยนต์เบนซินจะไม่มีตัว particulate matter หรือควันดำเกี่ยวข้อง นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เราจะพบว่ามันจะมีส่วนของการซ่อมบำรุง เชิงป้องกันก็คือทำอย่างไรไม่ให้รถเรา หยุด เสียหาย เราต้องป้องกันมันก่อนเหมือนซ่อมเครื่องบินนะครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศการสัมมนาแล้วก็เรื่องราวต่างๆในการสัมมนาครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบกับธุรกิจแล้วก็การใช้มาตรฐาน Euro โฟร์ด้วยนะคะซึ่งเพราะว่าในปัจจุบันนี้อะไรต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนเป็น Euro โฟร์เพื่อที่จะแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันบ้างแล้วนะคะ
ใช่นะฮะ มันก็เป็นเรื่องของมาตรฐานการเขาเรียกว่ามาตรฐานที่เป็นมิตรไอเสียมาตรฐานไอเสียที่เป็นมิตรกับ่สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะฮะ
ใช ค่ะก็ถ้าสมมติว่าในการสัมมนาเรื่องนี้เนี่ยแพรว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการเนี่ยน่าจะ
ครับผม
รู้ไว้แล้วก็เพื่อจะเตรียมตัวด้วยเข้าตอนเอ่อเพื่อแบบเหมือนกับว่าเป็นก้าวสำคัญในช่วงที่จะก้าวเข้าสู่
อืม ใช่นะฮะ
เอ อี ซี นั่นเอง
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดอยากจะติชมรายการก็สามารถส่งมาได้นะครับทาง เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ หรือว่าอยากจะได้อยากจะหาข้อมูลต่างๆหรือว่ากับไอ้ตรง
ค่ะ อ่า
Euro โฟร์ตรงนี้นะฮะเรื่องของความรู้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะส่งมาได้ถามมาทางรายการเราทางรายการเรายินดีที่จะให้คำตอบกับคุณผู้ชมนะฮะ
อ่า ค่ะก็มาร่วมแสดงความเห็นแล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้นะคะผ่านช่องทางทาง เอส เอ็ม เอส นั่นเองค่ะแต่ว่า
สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่นั่นเองนะครับผม
อ่าใช่แล้วค่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่ายังมีในช่วงหน้าแล้วกลับมาพบกันค่ะ
To move, so I thought there must be a way to get a little closer to.